น้ำเดือดกับพี่น้องปลาลงมานี่พี่น้องเลยว่าเป็นยังไงก็ได้มา <laughs> มาอีกแล้ว
มาแล้วบ้านเจ้าของมีบ้านข่อยมีว่าติ
ใส่ผักอีหุ่มจังหน่อยบัดนี้ เขือเทศลงไปพร้อม
โอ้กดลงล่วงแล้วเด้นี่
ชีลงไปผักอีตูไทยจ้ะ ต้มหน่อยพอต้นหน่อย
แม่นโอ้ยนี่ละ
เร็วหมดเลยสิ
ใส่หมดแล้วมันยังนัว
มันก็ใส่ผักเนาะ กินซุปบักแปบใส่กบย่างน้ำกันจ้ะทั้งนี้ต้มปลาใส่ผักอีหุ่มจ้ะ สวัสดีตอนเช้าบรรยากาศหนาวๆเด้อจ้ะเย็นจอยจอยอยู่สาจ้ะ ว่าสิมาหาปลา กับพญรุ่นตอนเช้าๆอากาศเย็นๆสิเป็นจั่งใดบ่สิหมานหรือบ่หมานจั่งมาลุ้นนำกันจ้ะ รุ่นวานหัวอาหารให้ปลามันมา
หาแนวใส่ง่าย
ปลามันบ่หลายคือเก่าดอกเนาะจะว่าบ่
แม่นข่อยบ่กินนำ
มันห่าง แต่ปีแรกๆก็หลายอยู่
โดนเติบเลย
ถึงมันบ่แผ่บ่ได้แหมปลานิลแหมปลาข่อใหญ่กินมัน
ไอ้เบ็ดปลาคอก็บ่ถือ
มื้อนั้นพ่อใหญ่ใส่เบ็ดได้ตัวหนึ่งใหญ่คักเดะเนาะ
ใหญ่อยู่โลกลัวพุ่นเลย เอาลองเบิ่งจักหน่อยก่อน
เอาลองเบิ่ง
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ อิสานบ้านดงน้อย
เทิงหนาว
หาแนวใส่ง่าย
สิตึกแหเราก็ได้ถ่ายอันเสื้อกันหนาวออก
แม่น
เอานั่นนั่นพ่อใหญ่
ปลาคอน้อยลักษณะนี้
พี่น้องเห็นบ่บ่อนบักใหญ่หนึ่งว่าหั่น
ปลาคอน้อยคือปลานิ่น
บ่อนบัวโลด
ปลานิ่นมันตื่นคนติ เดี๋ยวรอมันเขาอาหารกันมีตุ
บรรยากาศยามเช้าดอกม่วงหลายหลายจ้ะ ดอกม่วงกำลังเป็นดอกลางต้นก็เป็นหน่วยน้อยดอก วัยรุ่นจอบอยู่แจนั่นยังบ่ทันได้หว่าน
ปลามันคือว่าเขา
สวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้ะมื้อนี้
ไปไม่เอา
อากาศเย็นๆอ้าว มาแล้วบัดนี้ห้องก็ได้ออกทงจนว่าสวย ตามทหารเสีย
อากาศเขาทางเนาะ มาเด้อมาเด้อ
อัน
ครับพี่ลุงครับโอ้อากาศเย็นมื้อนี้
วัยรุ่น เมื่อคืนตุ๊ตู่ลูกสาวเจ้าโทรมา
ไปยัง
ดึกๆแม่ มึงนุ่มเย็นตายติพะนะอ้าวเว้าบาปมันแท้ข่อยวาจั่งสิ
อ๋อ
ว่า
ไปยังคือว่ามันตาย
จากได้ยินแฟนคลับเพิ่นเว้าอยู่ในคอมเมนต์ที่ว่าหมาตัวอ้วนตายว่าจั่งซี้
ห่วยโอ้ยหมาคนอื่นตี
เพิ่นคิดว่ามันบักนมเย็นเพิ่นเลยโทรมากลางดึก
มื้อนี้มันแข็งแรงอยู่ โอ้
ตูก็ตกใจหมดเพิ่นน่ะว่า
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
บ่แม่น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นมเย็นยังแล่นพุ่น เฮ็ดแนวอยู่แนวกินแม่น้องไอ้กำลังเตรียม
ต้มปลา
แม่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวคน โอ้ยหนาว
ทางนี้แม่น้องไอ้กำลังอัน เตรียมเครื่องปรุง
ดีจ้าแม่น้อยอิสานบ้านดงน้อยจ้ะ
กาแฟมาเด้อกาแฟ
เครื่องเทศ
อากาศหนาวก็เลยเฮ็ดตากแดดพี่น้อง <laughs> หนาว ฮอดพักแต่เช้าบัดนี้ก็เลยสิเฮ็ดแนวกิน
เย็น
ไปถ้า ป้าพิษ
หมู่น่ะพิษไปธุระอยู่
มา <laughs> ป้าพิษมาด่วนๆ
<laughs> มาแต่เมื่อคืนนี่ละ
<laughs> กรุงเทพฝุ่นหลายเพิ่นว่าเพิ่นเลยได้หยุด
มาบุญตัว เจ้าบุญเจ้างานเด้ติ
แม่นแม่นท่วมบุญพร้อมได้เอาบุญ
มื้ออื่นก็แม่น
เลยได้
พร้อม
บุญแล้ว
มาบุญพร้อมพี่น้อง
ได้เอาบุญพร้อม
แห่พระเวทแนงนั่งมาที่พร้อมบุญแล้วมื้ออื่น มา
มาบุญพระเวทนำกันเด้อพี่น้อง
นี่แม่ตู้เอากบลงหม้อไว้ สิต้มป่น กบย่าง เอาน้ำปลาแดกใส่แล้วหอมห่วยๆอยู่ แม่น้องไอเตรียม สิ่งเตรียมของสิต้มปลาอยู่ทางนั้นแม่ตู้สิมาหาเก็บผักไปให้ ขั้นแรกนี่คือเอาผักอีตูไทยก่อนล่ะจ้ะเนี่ย ขาดบ่ได้ อีตูไทยหอมๆ มีต้นเดียว นี่ เด็ดอัน ดูๆมันก็สิแตกขึ้นเดี๋ยวแม่ตู้เก็บเอากันเด้อจ้ะนี่ได้หลายเติบแล้ว ได้ผักนั่นผักนี่หลายผักแล้วล่ะจ้านี่ ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ แต่ว่าเสียงเพิ่นหาเสียงบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่พี่น้อง
พี่น้อง แม่น้องไอสิต้มปลาใส่ผักอีหุ่มจ้ะเนี่ยเครื่อง เต็มถาดเลยผักอีหุ่มข่าตะไคร้พริก หอมแดงจี้ไปหมดแล้ว ทางนี้ปลา ทางนี้บักแปบงามๆปาดแม่ยายวงเอามาให้แล้วนะพี่น้องเป็นแต่สุกหวานคักแท้ ผักกระเดาอันนี้เขาสิลวก นะแม่น้องไอสิต้มปลาบัดนี้
ยังมีตู้ดังไฟอีกเตาหนึ่งติ
แม่นสิตั้งสองเตาต้มบักแปบแม่วง <laughs> ต้มสุก
มีวงอยู่หั่น
แม่น้องไอสิต้มปลา
เออ
ข่าตะไคร้
หลายอย่าง
เอามะขามนี่ใส่บักขามดิบพี่น้อง ต้มปลาใส่ผักอีหุ่มวันนี้ ธรรมดาเด้มื้อนี้ นี่หอมจี้แล้ว
ก็แซ่บ
ทุบพร้อม พริกปลาตำกันเนาะ
พวกบุบๆก็ได้ดอก
บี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 
ปลาตำจักหน่อย <laughs> เดี๋ยวสิว่า สิว่าจะได้
ตาสามเมขั้วติ <laughs> สามคนผู้หนึ่งดังไฟผู้หนึ่งเฮ็ดให้กินกัน
ต้มบักแปบ
อากาศเย็น มื้อเช้านี่โอ้ยหวานโพดโพโลอยู่เด้ความเย็นความหนาวมัน
ข้อยเห็นเจ้าอันลงน้ำข้อยเลยเย็นนำ
หนาว
โอ้ยหาอยู่หากินก็ลำบากยามหนาวอะไรก็ได้
แดดออกมากใครอยู่
จะมานานร้อนแต่บุ
มาฮ้อนเราก็สิถามหาหนาวนี่ล่ะ
นี่ก็ให้ว่าอยู่
แม่น
สิว่า
<laughs> กันฮ้อนเอา
มันหนาวดีกว่าร้อนเดะ
เออ
ว้ายแม่น
ร้อน
ฮ้อนคักอันเนี้ยเจ้
บ่
สิเป็นลมอยู่ยากคือกันเดะร้อน
ร้อนบ่ได้อาบน้ำได้หนาวบ่ได้อาบน้ำเด้อาบน้ำอุ่นก็ม่วนโอกโลกปานนั้น
ว่าอยากออกมา
อาบน้ำได้ก็อยู่ยาก
ควายเฒ่าเจียกต้มพุ่นเด้
หนาวยาก
น้ำก็อยากอาบ
อันนี้สิต้มบักแปบบ่ต้มหมดเด้ป๊าดให้หลายคักเนาะแม่ยวงก็ได้
เล่าให้
เอ้าขอบคุณหลายๆเด้อแม่ยวง
ร้านค้าอยู่กลางทุ่งนี่ล่ะผ่านไปผ่านมา
ไปซื้อของเราดีไปอุดหนุนของเราแล้ว
แม่น <laughs>
ก็เลยให้กิน
บ่มีบักหอยเนาะซุบใส่
ใส่หอยก็ได้
โอ้ยคักปานหยังแหล้ว
เออ
เดี๋ยวมันยามนั้นจั่งไปหาบักหอยมาซุบใส่บักแปบนี่โอ้ยว่ามันคักอยู่เดะ
เอาบักหอยมาซุบใส่ แม่น
แนวแซ่บตัวนี้บักแปบมื้อนี้ซุบงวดที่แล้วนี่งวดก่อนๆพู้นหวานหวาน
เขาเคยให้สุปเที่ย
หวานดี
ซุบใส่ปลาย่างก็ได้
หนึ่งแล้วติ
แม่นๆใส่ปลาย่างก็ได้ มันก็นัวอีกแบบหนึ่งเดะ
นั่นเด้กบ ซุบใส่กบก็ได้
ซุบใส่กบย่างบ่
ใส่กบย่างนี่ล่ะ
ได้ให้เฝ้ากันบ่ว่าติ <laughs> ความแซ่บโอ้ยว่าดิติ เลี้ยงไฟขึ้นมีตัว
เป็นสองเตา เสียงรถอันเพิ่นมาเทอันนั้น
เขาเจ้ากำลังเฮ็ดคอนกรีตออกมาทง ก็ได้ประมาณ100 เมตรนี่แหละครับ
อันนี้มาฮอดสวนไก่เนาะ
กำลัง
งบประมาณเพิ่นมีส่ำนั้นบ่
มันมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆ
โอ้งบประมาณเพิ่นมาเรื่อยๆ
แม่นค่อยเป็นค่อยไป
บ่แม่นว่าสิได้เที่ยเดียว
มาฮอดสวน
มันก็สิ
แม่นบ่
เราในไคเนาะ
ไปเส้นนั้นแหน่ไปเส้นนี้แหน่ล่ะแต่ละงบ
อ๋อ
ไอ้ประมาณของทางอบต.เพิ่น
ไปเส้นนั้นเส้นนี้พัฒนาไปเส้นนั้นเส้นนี้เรื่อย
แม่น มันของอบต.หรือของสจ.ก็บ่แน่ใจดอกว่าเขาเว้าไปซั่นล่ะเตี้ย
ของอบต ถามสจแล้วบ่นั่นบ่แม่นของผมครับพุ่นว่า <laughs> อาจารย์ของอบตเดี๋ยว
เตี้ย โอ้
งานงาน
เสียเดี๋ยวก็สิเร่งให้ดอกคนว่า
งาน งานพวกนี้น่าสิเป็นของ
สจถามสจมื้อนั้น
บ่แม่นของเพิ่นเราก็เรียกเพิ่นคือเก่าล่ะ
แม่น
<laughs> อันว่าแม่อันแต่ว่าผมก็สิเร่งอบตให้ดอกครับเพิ่นว่า
เขาไปเรียกตั้ง
ซอยเพิ่นก็ส่ำเรือนเดียวกันนั่นล่ะพู้นมันก็เป็นประสานงานกันคือเก่า
เรียกเพิ่น การงาน
ในการทำงานของ
สจเร่งให้ก็
ทางสจ.
เร่งอบตให้ก็สิได้
ทางอบต. ทางนายกหมู่นี้ล่ะเว้าแล้วก็ทางนายกพู้นล่ะว่าเป็นหลักของ
แล้วก็ต่อมาฮอดพี่ให้แหน่ก็ไค
แม่นจั่งมาฮอดบ้านเรา เอ้าเฮ็ดแนวอยู่ได้กินมื้อนี้ก็โอ้บรรยากาศก็ดีขึ้นแล้วครับช่วงนี้
หนาวผิงไฟไปพร้อม
แดดเตรียม
น้ำเดือดแล้วพี่น้องปลาลงมานี่ ปลาคอเฮานี่
ไปทางพี่ให้มันแห้ง
ต้มปลาสู้ลุงหยุดกินมันก็น่ะมานี่ พี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังไดคือได้มา
อ้อไปกิน
<laughs> มาอีกแล้วบ่ผิดกับลุงหยุดอ่ะ
<laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า
มาแล้วบ้านเจ้าของแม่บ้านข่อยแม่ว่าติ
<laughs> หนีอัน
หนีฝุ่นหนีฝุ่น
หยังกับพระพิษ หนีฝุ่น
2 จุดหยังก็
หนีฝุ่น
2.5 PM
2.5
โอ้กรุงเทพกรุงไทยเนาะพี่น้องฝุ่นหลายพะนะ
PM 2.5
เลยหนีฝุ่นมาอยู่บ้านนอก
น่าหยุดแล้วมักม่วนเด้
เพราะว่าเพิ่นอัน
ร้องเพลงเอาอันคือบ่บอกว่าเฮ็ดเพลงใหม่อีกวัยรุ่น
หยุด
โอ้ยก็เฮ็ดได้แล้วอยู่ในนั่นล่ะ
เอาตู้ลำโพงเราก็อยู่นี่ล่ะ
พอดีโรงเรียนปิด
<laughs> เราสิ
อันวัยรุ่นออกเดินทางฟังแต่น่ะหยุดเสียง
โอ้ยพอดีล่ะ
ออกไป
เอ้าเดี๋ยวนี้โรงเรียนปิดหมดเลยติทางกรุงเทพปิดหลายบ่
บ่โรงเรียนที่ขายของนั่นเพิ่นสั่งปิดผอ.สั่งปิดโรงเรียนอื่น
หรือแล้วแต่ โอ้
ฝุ่นหลายกว่าหมู่
ก็เพิ่นเปิดอยู่
มันฝุ่นหลายโพดว่าติ
โรงเรียนนี่เพิ่นสั่งปิด
แถวนั้นฝุ่นหลายกว่าหมู่
ก็เลย บ่มีบ่ได้ขายของก็เลย
ขึ้นมาบ้านกูดูติ
มา ลุงหยุดก็เคลียร์งานได้ก็เลยเอางานมาเฮ็ดนำอยู่นี่ล่ะ
อยู่บ้านเฮานี่ติ
เอามาทำอยู่บ้าน
แม่น เรามีโต๊ะเฮ็ดงานเราก็เอา
อยู่บ้านเฮาบรรยากาศก็ดี นั่น
เลยเอางานมาเฮ็ดนำ
เจ้านี่เรากินยังก็ไป ออกกำลังกาย สูดอากาศดิ
กบย่าง
ทางนี้มีตู้กำลังแกะกบย่างไว้
ต้มแล้วเด้
เพื่อสิได้อั่น
อยากไปหาเที่ยวตัวอากาศ
ต้มแล้ว
ซ้ำบักแปบสุกเนาะ
เย็น
แม่นต้มเปื่อยๆแล้ว
ซุปใส่บักแปบนี่ คักอยู่แล้ว
เปื่อยดีดี เดี๋ยวแกะก่อนแกะกระดูกเอาหยังออกดีๆก่อน
เดี๋ยวไม่ตู้ เวลาคุยยังบ่ได้คิดเนาะ
แม่นจั่ง
ภาพรวมตอนเช้า กาแฟกำลังเป็นเสานั่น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 บ่ลงเลยลูกบ่ลงบ่ลง นั่นจงไม่พออยากออกเด้นั่นน่ะ คันเฮาเว้านำนั่นน่ะอยู่หั่นละ เผลอบ่ได้ วิบบ่เดียวเท่านี้นั่น บ่ไปบ่ไปเลย บ่ไปอีหล่านางซะนาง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 อีนี่ล่ะเฝ้ารถไว้ มันจมอยากไป บ่ไป บ่ไปเลยบ่ไปพุ่น คนเฝ้าน้องบ่ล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 งนางอยู่นี่ล่ะนางอยู่นี่ล่ะ นั่น อย่าไปหาผู้บ่าวตัวนั้น โอ้ยมึงนมเย็นอยู่พุ่น หนาวบ่นมเย็น
บักนมเย็นสิอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดอกเขาว่าบักนมเย็นตาย
<laughs> ว่าแต่เหลือต้นบักหลาเถอะเนาะ ว่าแต่เหลือต้นบักหลาเถอะ
เขาไม่เห็นหน้าสินม
อ้วนๆนี่ตายยากว่านี่ไหม บ่ฮู้จักหนาวสำเร็จนี่
เขาไม่เห็นหน้าสิ เขาลุยหนูดี บ่ออกกล้องสินมเย็น
เย็น
ใส่บักอีหุ่มพี่น้องบัดนี้ หุ่มอ่อนๆลงไป
แกงสมุนไพรใส่ปลาข้าวใหญ่
เขือเทศลงไปพร้อม ฮะ พริก จี้เขาเนี่ยล่ะ มา ปรุงพี่น้องชูรส มาผิดว่าจะใส่หลายว่า
ช้อนเดียวพอ
อย่างละนิดละหน่อย
โอเควางใส่ช้อนเดียวก็พอว่าติ
<laughs> ผิดว่าใส่หลาย น้ำปลาจ้ะ ปลาตาแม่เจี๊ยบ ใส่หมดจ้ะเถอะ
เป็นที่น้อแม่เจี๊ยบหนาวบ่น้ออยู่ทางพุ่น FC สุหม่องสุบ่อนทางเมืองนอกก็บางหม่องก็สิหนาวอยู่แล้วเนาะ บ่ว่าแต่เมืองนอกแล้วทางเชียงคานก็ว่ามันซ้ำมันอยู่เมืองนอกก็บ่ปาน
น้ำปลาร้าจักทัพพีเพิ่มความนัวลงไป ต้มปลาเฮาพี่น้อง
เปียกนี่ใกล้เปลี่ยนสีแล้วละ ใกล้ได้แล้วเอาเร่งไฟขึ้น แม่ตู้กำลังสิ แกะกบ ย่างอยู่ พอดีทางนี้สุกทางนั้นก็สิแกะแล้วพอดี โอ้ฟดลงลวงหมดเลยนี่
น้องมาซิมเนี่ย นั่นละเด้
ซิมซิมตัวผู้เฮ็ดนี่
ซิมเนี่ยบัดนี้
บักแปบมันเป็น
โอ้บักแปบก็เปลี่ยนสีมันสิพอได้ตัวติ
น้ำปลาจักหน่อย
อ่อนติ
ได้แล้วละมันอ่อน
จิ้มลงไป
มันนิ่มไปบุ
มาแซ่บแล้วบัดนี้ สุดท้ายมาใส่นี่พี่น้อง หอมลงไป ผักชีลงไป ผักอีตูไทยจ้ะ ของแท้ได้มื้อนี้หรือว่ากะเพราปลาจ้ะ พี่น้องนี่สงสัยว่าผักอีตูไทยมันหยัง
แม่นเขาเจ้าว่าผักอีตูไทย
กะเพราปลา กะเพรานี่ล่ะพี่น้อง
แต่มันสิรสชาติแปลก
รสชาติมันสิแห้งกว่า
บ่ธรรมดา
กะเพราแดงเตี่ย
แห้งกว่ากะเพรา
แม่น
เพราแดง
บ่แม่นกะเพราแดง
ไป บักแปบสุกแล้วเอาไปฟักบัดนี้ โอ้ช่วยกันตาซ้ำแม่ครัวอีหลีตัวนี้ <laughs> โอ้ยฟดลวงๆแล้วไป
การแล้วเด้พี่น้อง
ตรงเลยเฮา
โอ้ยยางนาเฮานี่ได้ประโยชน์อยู่เด้
<laughs>
<laughs> พี่น้อง บ่ได้อยู่กำเอา ยางนา
เนี่ยติดตก ใส่หอมใส่
มาหั่นบักแปบ
มีดเข้าหรือบ่เข้า
<laughs>
<laughs>
ปล่อยคือส่งปวดหัวไหล่แล้ววะเตี้ย
คือยังแน่น <laughs> คือยัง
มีดคุณ
โอ
แน่น
นิโค
้ย
มีดคุณนิโคเผาไปแบบ
มาอันปากคกอยู่หน่อย
ผู้เคยใส่มีดเราเคยขายของประจำ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
แม่น
ใช่ไหม
แต่ว่าบักอันนี้มันอันหน่วย
เอา
มัน
แก่มันไปถึงหน่วยแก่
ก็เลยใส่กำลังจัก
ก็เอาเขาเมีย
เออ
หน่อยติ
เออ
ก็ย่านเสียก็เอาเขาเมียน้องตัวมีดคุณนิโคให้
ได้อยู่ เต็มนั่นแล้ว
บ่เสียมาง่ายดอกเขาเจ้าบ่กล้าลักเอามีดดอกเพิ่นว่า
มันบ่แม่นแนวหลักติ
บ่เหลว
บ่
ติ
แต่มีดเขาก็ได้บ่ให้กันซื่อๆเด้เขาให้ซื้อเอา
ติอ๋อ
แม่น
เขาถือเคล็ดมันบ่ดี
มีดบ่แม่น
บ่แม่นแนวว่าติ
บ่แม่นแนวไปเอามีด หาเรื่อง เอ้า
เอาบักพริกป่นเฮามีบ่ล่ะ
สากกระเบือ
นี่บ่ยากดอกเอาสากเบียร์มาไหมตัว
แม่นบ่ อย่างน้อยก็ให้นั่งจักหน่อยดอก
ปวดขาเด้โดนไปว่าติ
อมโกกอมโกย
<laughs> กลัวดีแล้วปวดหลังพอดี
แม่นบ่ล่ะ บ่ได้ ต้มหน่อยพอต้มหน่อย
แม่นโอ้ยนี่ล่ะมันจะฟ้าว่า <laughs> กินเบิ่งก่อนนี่ล่ะแต่ไอ้เฮ็ดนิดหน่อยส่ำนี้แล้วมันยังพอเสียดาย
เด้อ เออ น้อยโพด
เพิ่นว่ากินดิบก็ได้เด้ว่าซั่นกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บว่าซั่น
เตี้ย
แม่นๆเพิ่นว่ามันหวานดีตัว
อ้าวบ่เคยกินดิบ
คือกันนั่นล่ะ
หมดเลยติ
ใส่หมดโลดมันจั่งนัว
ผู้นี้เน้นนั่น ตัวแปบ
ไปเห็นสวนอยู่ไกลโอ้ยมันจะไปซ้ำ แต่ว่าขอแล้วบัดขอจังได๋เนาะ
<laughs> เพิ่นก็ใส่ผักเนาะ กินก็ได้น้ำใส่แบบ
ใส่เนาะ
โอ้เผ็ดเด้อ
เอ้าอีหลีติ
ไม่พริกเด้อ <laughs> ชูรสหลายยังว่าบ่เผ็ดเด้ ส่วนใหญ่ๆพูนๆบัดนี้เหลียวเบิ่งหน้ากันโซลอเด้เฮา
แม่นบ่ล่ะหึกินได้บ่ล่ะผู้เฒ่า
ได้
ได้
ได้อยู่ดอก
เนาะ
พอ
ปลาแดกนี่บ่
แดกปลาหน่อยน่ะ
ปลาหน่อยบ่ หอมแท้ ดมก่อนโอ้คือดมปลาหน่อยครับ
มีการดมพร้อม
หอมไหม
หอมหอมบ่ปลาแดกปลาหน่อย
หอมอีหลีเด้อ
หอมส่วนกิน
หอมพี่
เอ้า
พุ่นแล้ว
น้องปลาแดกปลาหน่อยนี่
เป็นตาจ้ำตัวล่ะ
เปิดขึ้นนี่หอมห่วยๆเลย
เป็นตาจ้ำ
เป็นแต่จำจริงกับอันหัวหอมจริงกับพริกดิบเนาะ
แม่น
ลางเที่ย
สมัยที่จริง
ข้อยเอาไป
นี่หลายจังปลาแดก
ตักออกไปกินกับเจียวต่อบักพริกแห้งไว้ข้างๆเอาหัวหอมมา
กับพริกดิบน้อยเนี่ยเอ้ย
โอ้ยคักโพดโพโลคือกันเด้
โอ้
เป็นหยังล่ะ
ติดโคกพี่น้อง
ตำไปตำมามันติดโคกน้ำติดสาก
ติดโคกติดสากเกี่ยมลงก่อน เดี๋ยวทดสอบเบิ่งบักม่วงนี่ว่าบักม่วงมันส่ำใด เอ้าม่วงมันก็มันเนาะ
โอ้ยหอมกว่าขัวห่วยๆบัดนี้ เนี่ยที่เด็ดนี่
แต่แซ่บเนาะ
แม่นๆ
ทำบอกลำไย
ผักมาลง แต่ว่าแซ่บบ่ทันแซ่บลงผักก่อน
ผักหอมลงกันแม่ว่าติ
จะกินก็ว่าแซ่บแล้วล่ะแต่บ่เค็ม
<laughs> กันเข้มนี่
เพราะว่าหอมปลาแดกใส่เลยใส่หลายดิ
เพราะว่าเห็นปลาแดกหอมก็เลย
ตักใส่ตักใส่ว่าติ
ใส่เอาใส่เอา
มันสุดยอดเลยถามหามันเห็นหยังก่อนเนี่ยมันมากจบแล้วมัน
พ่อแม่น พี่น้อง
แม่นก็ถามหาไก่เดี๋ยวเดือนมันมาดอก บ่ได้ไล่เราถามหามันติ
ซุมื้อบ่ได้เฮ็ดอยู่ดีแหม่
แซ่บแล้วเด้อ
พี่น้อง
เออตักขึ้นแล้ว
ได้อยู่ดี
ข้าวคั่วจักหน่อยก่อนบ่มักข้าวคั่วบ่มักเฮ็ดจั่งใดล่ะ
หยัง
ใส่รวด เฮ็ดให้กินก็ต้องเฮ็ดใส่ปากเจ้าของผู้เฮ็ดล่ะคันผู้เฮ็ดว่าแซ่บก็คนอื่นก็บ่น่าสิพลาดนะแซ่บคือกัน
มักข้าวคั่วแหม บ่ทันเค็มคักปานใด ใส่อีกได้อีกอยู่น้ำปลาแดกนี่คือสิแซ่บๆจักหน่อยกันนะ
ตื้อมึงน่ะคุณนัวตื้อมึงน่ะว่าติ
ปลาแดกเปิดดอกคือจั่งหอมห่วยๆ อะไร
ในการเอาเด้บัดนี้
หอมก็หมดแล้วก็สิได้ไป
โอ้
ตลาด
ที่เด็ดแขนโจโก้
นี่ล่ะ
นี่
แซ่บๆของบ้านๆ
แซ่บ ซุป
ไร้ไขมัน
ซุปคุ้นเปียบใส่กบย่าง นี่แนวแซ่บ
ต้มปลาโอ้
เนาะ ต้มปลาใส่ ผักอีฮุมเพิ่นว่า
ใส่บักขามดิบพร้อม
ใส่บักขามดิบส้มจักหน่อย
ต้มก็เป็นยา โอ้ย สดน้ำมีแต่นัวคัก
เด้อพี่น้องมาสดน้ำต้มปลานำกัน
ตักสองถ้วยมันหลายคน
ต้มปลาไปแล้ว
ปลาใส่ผักอีฮุมสุดเท่านั้นแล้ว <laughs> กินตากแดดเถอะ
กินตากแดดกินได้นี่
กินแกงหน้าล่ะ
สิกินแล้วอิ่มย้อนบ่ล่ะ
บ่หนาวปานใดดอก
พี่น้องกินบ่อิ่มย้อนเดี๋ยวมันสิฮ้อนแดดก่อน
อ้าวบัดนี้ มาสดนำกันเด้อเพิ่น
ยำนี่โอ้ยมะขามน้อยเป็นตาตำ
ผักอีฮุม
แจ่วตาจำเนาะ
มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ กินซุปบักแปบใส่กบย่างนำกันจ้ะป๊าดเป็นตาแซ่บคักแต่ปลาพิษซุปแหม ทางนี้ต้มปลาใส่ผักอีฮุมจ้ะ ต้มส้มปลาใส่ผักอีฮุม นี่แจ่ว เอาผักกินกับซุปบักแปบ ผักกระเดาบักถั่ว ผักกระเฉด ทางนี้ก็ลวกผักลวกดอกแค ลวกบักปองแป้งเอาผลไม้พร้อมพี่น้อง มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกัน
สวัสดีครับ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
<laughs> มาดีละ
เดือนผ่านไป
มาลุงหยุดมา 1 เดือนก็มาได้มาทุกเดือนทางดีครับ
มาสุดเดือนเลยเจ๊
ซิมมันกันนะลุงหยุดสิซิมหยังต้มปลาเฮือซุปบักแปบ
ซุปตัวแปบจ้ะแต่แซ่บ
โอ้ย
บ่ได้กินโดนเลยเนี่ย
เอา
ลองมึง
ซิมเบิ่ง
โอ้แต่แซ่บ
แต่แซ่บคัก
คำใหญ่ๆเลยครับ หอมหอมข้าวคั่ว
แซ่บ
เที่ยวหัวจะกิน
แซ่บเลย
แซ่บอีหลี
ไปพี่น้องกินของกันเนาะไป
เครื่องเม็ดแต่เด้
หลายหลายแนวนี่มื้อนี้
มาเด้อเดือนเนี่ย
คือเม็ดแต่เด้
มื้อนี้สองโต๊ะนี่ไง
กินข้าวสารคามอีกแล้ว
เที่ยวลงแล้วเฮาโอ้
มาเดือนละเทียปีตัวลงอยู่
จน
เดือนละเดือน
แม่น
บ่ได้ไง บ่มี
วางย้ำเลยก็มา
เพราะอยากมาทุกเดือนล่ะ
ยังพอ แค่น้ำคุยหอมของครัวนี่ตัวยังว่าหอมมันห่วยไหมเก็บไม่ว่ามันสิขาดไปหอม
ข้าวนี่
ตาพี่ถึงบ่ได้ขายของเนี่ยสิเที่ยวมาทุกเดือนบ่
จะได้ขึ้นมาทุกเดือน
ไปเอ๊ะกับปะ
กลับบ้าน บ่ได้ยากลูกน้อยหรอก
อืม
ง่ายเหมือนเราที่
บ่ค่อยยากครับ
สำบาย
ผู้ใดมีลูกไอ้เข้ามัธยมหรือมหาลัยนี่ไปไสบ่ได้เด้ ไปไสบ่ได้เลย
เพราะว่าอยากเลี้ยงหลานด้วย
อยากได้หลาน ประกาศสิคันประกาศอยากได้หลาน อยากมีหลานติ เอามีแต่เฮ็ดเอา
มันไม่อยากเห็น
การหาลูกเขยตั้งตัวคัน
ประกาศบ่
แถมยังแน่ มีของแถมโปรโมชั่นบ่
คือ
มีโปรโมชั่นบ่ลุงหยุด
ไป
ย่ำไปออกกำลังกายในสวน เห็นเขาพาลูกน้อยเด็กน้อยมากโอ้ย
ไปในนอกหมอไฟห้อง
อยากจะพาลูกพาหลานมา
พากันมาเดี๋ยวเขามีหลานเขาป้าหลานเขามันยังนี่
สนามหญ้า
บ่แล้วเลี้ยวไหนมีลูกเมียเด้อว่าเจ้
ลูกเคยว่าท่านมีเหรอ
มันนี่ลูกเขยจึง กาดหาเด้อพี่น้อง
กันวางแผนหน่อย
เฮาสิบ่ได้เป็น ขอเอาที่ห้อง
พาหลานไปยัง
พ่อถ้ามีผู้บ่าวแม่ให้เลย100,000
โปรโมชั่นเด้อพี่น้อง
น้องป้ายว่าเดี๋ยวจะไปส่วนมัว
กันพาผู้บ่าวมาบ้านเสีย100,000เตียว
พี่น้องโทรมาที่
นี่คือกันเลยไปรับป่า หลวง
บ้านเลี้ยงเป็นเด็กสองคนสามคนเจ้าของ
เวลาเขาท่านพร้อม ผู้เดียวความเขาก้อนจ้ะ
ไปปั๊มเขาก่อน เอา เขาอยากว่าบ่กินแก้ว ว่าผู้เฒ่าบ่กินแก้วพี่น้อง
แบ่งใส่จานสวยๆผสม
แซ่บคักพี่น้อง มื้อนี้ต้มปลาใส่ผักอีฮุมซุปบักแปบซุปปลาพิษกับลุงหยดกิน
แซ่บ
แซ่บคักแซ่บบ่ปลาพิษ
ข้าว แซ่บแซ่บเรื่องข้าวซุปบักแปบบ่แล้วกินต้มเลย
แม่นว่าต้มปลาเต็ม
กินซุปแปบเรื่องมากันแน่
แม่นแซ่บแซ่บคัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้าสวัสดีจ้า
ครับ